เตรียมทำบุญใส่บาตรค่ะ มาอธิษฐานด้วยกันได้กับเขามาจากบ้านเฮาพุ่นล่ะค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินังวัตเมธานังอาสาวะขยาวหังโหตุข้าข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกเหนือหัวบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอานในอนาคตกาลอันใกล้นี้เถิดสาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เอ่ยสาธุ บุญที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข สุขภาพแข็งแรงอายุยืน ครอบครัวมีความสุข มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เงินไหลนองทองไหลมาสาธุ ขอให้ลูกข้าพเจ้า ที่ทำงานก็ขอให้ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ลูกลูกที่เรียนก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนเพลินส่วนน้องภูเขาก็ขอให้เป็นเด็กดี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นคนดีของครอบครัว เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ ขอทุกคนที่ร่วมโมทนาบุญในครั้งนี้ มีความสุขความเจริญ ปรารถนาเงินก็ได้เงิน ปรารถนาทองก็ได้ทองค่ะ ข้าพเจ้าก็จะขออุทิศบรรให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดจนถึงเจ้าบุญนายคุณเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เทวดาประจำบ้านเรือนเจ้าที่เจ้าทางอินพรหมยมเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน มาร่วมโมทนาบุญด้วยกันเด้อสาธุรอหลวงปู่มาจ้า
เพียนะเนาะ
ค่ะ
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวะคันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธ
เออ
ุ
ดีพนมมือเป็น
สาธุ
สาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพระสยามเทวานุภาเวนะจัตตารโอธรรมาวัฏันติสาธุสาธุอนุโมทามิ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวฝากพระอาจารย์สวด <laughs> น่าจะได้ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง สาธุขอให้โยมและครอบครัวโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆประการสาธุสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะ
ค่ะ
โอ้ยเก่งไม่เอานมเหรอวันนี้เอาฝากให้หน่อย
ค่ะพอดี
ช็อกโกแลต
โอไปอาจารย์รัศมีดีเลย
ค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังไปตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามิโยติระโสยถา อภิวาทนาสีลิสนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังเจริญพรโยม
สาธุค่ะ เออ แม่ธรณีแม่คงคาเป็นทิพยาน บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ขออุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นเพิ่นได้รับบุญร่วมโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วให้พวกเจ้าได้รับแต่ผลบุญผลกุศลที่ลูกหลานทำไปให้ค่ะ บุญสำเร็จแล้วเด้อ